ภูมิใจไทยเหลือจังหวัดเดียวเป็นที่ชาติตัวตายคือจังหวัดบุรีรัมย์ กรุงเทพมหานครณขณะนี้พี่น้องครับ20ขึ้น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  ถ้าปราศัยเสร็จวันนี้ จะเกิดสึนามิทางการเมืองอาภิเษกเก็บของออกจากทำเนียบได้แล้วเทพเทียสุวรรณให้กลับมาอยู่สุราษฎร์ธานี วันนี้หน้าคุณดำยังไม่พอแถมเขียวอีกต่างหากแม่นบอพี่น้อง ทางสถาบันของเมือง คุณสุเทพคุณยิ่งลักษณ์เขาคิดไป2020เขาคิดถึง2020คุณไปยึดราชประสงค์คุณไปทำไม คุณรู้ไหม ผมเอาหนังสือมาให้ดู คุณไปอุ้มเด็ก เด็กก็หน้าเบ้ เด็กก็ยังไม่เอากับคุณ พรรคเพื่อไทยรักเบอร์หนึ่งบูชาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยอดเยี่ยม เราชนะแล้วพี่น้อง แต่ปัญหาต้องไงชนะเกิด คุณพูดไปเถอะ คุณไม่พูดลาประสงค์ คุณบอกชายเสื้อดำผม วันนี้ เลยต้องใส่เสื้อขาว และบอกพรรคประชาธิปัตย์